อ้าวคลิปนี้เราก็ เรียบร้อยครับตัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเก็บรายละเอียดนิดหน่อย เพิ่มความหล่อขึ้น เยอะเลย อืมสีสดมากครับ ดูมุมหน้าน่ะ หล่อขึ้นเยอะเลยครับผม มามาดูใกล้ๆครับผม เป็นไงครับช่างนะสำหรับสเต็ปคันนี้ คาดหน้า SCANIA
เสร็จคันนี้ก็ประมาณว่า ก็เน้นแนวคลาสสิกนะครับ แต่ว่า
อืม
แต่ว่าเรามาใส่โลโก้ของ SCANIA เข้าไป อ่าไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าฉูดฉาดอลังการมากมาย
อ๋อ
เพราะว่าเราจะเน้นเน้นเพราะรถสีรถเรามันเด่นอยู่แล้ว
อืม สวยงามตามท้องเรื่องครับ
เสร็จก็ไม่ได้มีอะไรมากมายคันนี้ เน้น ชื่อบริษัท แล้วก็
ชื่อบริษัท
เอ่อใส่ โลโก้ SCANIA ไปซ้ายขวาแค่นั้นแหละ
หล่อเลยครับ
ให้ให้ดูให้ดูเตะตาขึ้นมาหน่อย
อืม อืม
ให้ดูเด่นขึ้นมาหน่อย
ตัดกับสีดำมากเลย
ชื่อบริษัท เพราะตัวนี้ก็เด่นแล้ว ตัวนี้เด่นเด่นมากเลย
APD รู้เรื่อง
รู้เรื่องเลย
เออ ก็ เหลือเก็บของครับ
ครับผม
เก็บของกลับบ้าน
ครับ ครับผมเดินทางกลับครับ
โอ้ ช่างก็ไม่
ฝนจะตกแล้ววันนี้
ช่างก็ไม่ค่อยมีเวลามากเท่าไหร่ครับผม
ครับ วิ่งงานด้วยครับเลยไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่อาจจะช้าหน่อยครับลูกค้าสั่งมาบางเจ้าก็ยังไม่เสร็จเลย
มีงานด้วย อืมช้าหน่อยอร่อยแน่
ครับ เกรงใจเหมือนกัน
เดี๋ยวก็เข้าหน้าฝนแล้วครับ ใครสนใจก็
แต่ถ้ารถจอดก็คงจะได้เต็มที่แหละ
ใครสนใจก็หยอกหยอกช่างนะไปบ่อยๆนะครับ
คนหยอกผมไม่อยากจะหยอกแล้ว
<laughs> เออ
โอเคครับผมเดี๋ยวเก็บของก่อนครับ
ไปเก็บของกันครับผม
ครับผม
ปึ๊บโอ้โหมุมซ้ายก็หล่อ ตัดกันดีครับกับฟิล์มสีดำเขา หล่อหล่อหล่อ เดินออกมาดูไกลๆหน่อย เด่นเลยครับ คาดหน้า SCANIA นี่ก็ เด็กใหม่สองคัน รอไปหน้างานเหมือนกันครับเนี่ย เอ็ม จี เจ็ดเจ็ด กับ เอ็ม จี แปดแปด ครับผม เอส สี่สิบ เอช นะ สวยสวยครับสวย ดูไกลๆก็เด่นเลย ลงตัวมาก อ่า ไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ